ได้ใช่ไหมเรา มา อ๋อ ที่แรกเมื่อวานว่าตอนนี้แหละ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแม่บ้านครับ กินรอ นี่เลย หมายของเราวันนี้นะครับ ที่นี่ก็คือบ้าน อ่าแก่งมี่นะครับแต่ว่าเราอยู่ในจุดของบ้านแก่งโตนนะครับ หมายแก่งโตน ที่ประจำของเราที่เราคุ้นเคยกันอยู่นะครับ มันเข้าสู่เข้าสู่ฤดูเข้าสู่ เข้าสู่ฤดูท่องเที่ยวแล้วนะ แล้วก็เข้าสู่ฤดูการ การตกปลาพวกกระสูบด้วยล่ะ ตรงนี้เราก็เลย พาแม่บ้านมาพักผ่อนกันนะครับ แล้วก็ ผู้ชายเราก็ตกปลา เตรียมทอดข้างบนก็มีร้านค้านะครับ ตกเสร็จก็ให้แม่ค้าทอดได้เลย
ไม่มีขนมจีนเหรอ ไม่ได้ค่ะ มีขนมจีนไหมลูก
โอเคไปกันครับ หมายนี้อ้วแก่งโตน แม่น้ำสวยๆเลย อันนี้มากับน้องดาสนะครับ เป็นไงหมายสวยไหม
สวยแต่ปลาน้อยจังเลย
เดี๋ยวต้องเดินขึ้นข้างบนอ่ะ
นะ
หูลื่นว่ะ
นี่มันมีตัวเล็กๆแต่ไล่ดีจังแต่ว่าผมต้องใส่สปูนตัวใหญ่ไปหน่อยมั้ง
เฮ้ยลื่นว่ะ
ลื่นนะครับ แล้วมันมีปลาอะไรไม่รู้ตัวยาวๆหรอครับพี่หนึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคือปลาอะไร
ปลาเข็ม
แล้วมันจะกินได้เหรอ
กินดิ
หมายถึงว่ามันกินสปูนได้เหรอ
มันมันกัดเหยื่อเล็กปลาเข็มอะ นี่มันเป็นจุดหัวแก่งนะครับหูนี่ สูบตัวเบลอเลย ปลากระสูบเยอะมากครับแถวนี้
นี่นี่นี่ตัวเล็กๆเนี่ย
เดี๋ยวเราลองตีสปูนเล่นแถวนี้ดูก่อนครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบน นู่นอะแถวนู้นอะข้างบนร่องน้ำนี้ก็มีเยอะนะ
เนี่ยมันมีแต่ตัวเล็กๆเนี่ยมันก็เลยแบบว่า กินสปูนไม่ได้
ใหญ่ๆปลาใหญ่นี่ใช้สปูนตัวแค่นี้เอง
พี่จะใช้อ๋อพี่จะใช้ตัวนั้นเหรอ
เซอร์ มีเยอะนะ
ผมก็มีอยู่ครับตัวนั้น
โอเคลองดูครับ จุดแรกของเราวันนี้นะ ก็คือตรงหัวแก่งบ้านแก่งโตนเนี่ย นี่มีคนหาปลาด้วยตรงนี้ ไม้แรกก็เอาเลยดู ไม่ค่อยถนัดเลยครับไอ้ ลอกของตัวเนี้ย เนี่ยตีไม่ค่อยเป็นเลยอะ พยายามตีอยู่นะแต่โอ้โห มันก็ยากอยู่นะ ต้องทำความเข้าใจกันสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ ตีไม่ค่อยไกลด้วย ลองจัดสีแบบสดใสให้เขาดูหน่อย สีปี๊ดปรี๊ดหน่อย แต่น้ำมันใสมันก็จะ มันจะระแวงหรือเปล่าวะ นี่ไงโอ้ยมาแล้วตัวแรก เปลี่ยนสี เปลี่ยนสีปุ๊บเอาเลยอ่ะ เออให้มันได้อย่างนี้หน่อย เปลี่ยนสีก็เป็นเรื่องเลย นี่วันนี้ผมเอาถุงใหม่มา กระสูบ ใส่รับแขก ปลารับแขกครับกระสูบของเรา หนึ่งแต้ม อืมเปลี่ยนสีปุ๊บเอาเลย มีอีกไหม ไม่มีละ มันตามมาจากทางนู้นอ่ะผมก็ว่าอยู่เอ๊ะ ตอนแรกมันกัดใกล้ๆนะผมก็ย้ำใกล้ๆแต่มันไม่เอา พอตีไประยะไกลๆแบบ นู่นกัดอยู่ตรงนู้นเลย โอเคย้ายตำแหน่งครับ โอ้โหโคตรสวย เห็นหรือเปล่าไม่รู้อ่ะลองดู เห็นนะมันเป็นสาลายแบบ สาลายผิวน้ำอะโคตรสวยอะ เดินเพลินมาก เอาเพนซิลไหม
เดี๋ยวใช้เหยื่อคนละแบบก็ได้ครับ
ฮะ
เดี๋ยวใช้เหยื่อคนละแบบก็ได้
เปลี่ยนแล้วบอกนะ
แล้วก็ม่วง
เดี๋ยวถ้าสปูนมันโดนมันก็โดนใหญ่เลยนะ ตรงนี้เป็นร่องน้ำไหลนะครับเดี๋ยวเราจะลอง ปั่นสปูนดูนะ เพราะเป็นซิลมันมันต้านน้ำไม่ไหวอ่ะ มันเปลี่ยนเป็นสปูน สองจุดห้า กรัมลองดู ตีได้ไกลแล้วสายที่ผมใช้เนี่ยมันจะเป็นของ สายแบร์คิงนะครับ สีชมพูเนี่ย เบอร์ ศูนย์จุดสอง ครับโอ้โหตีโคตรดีอ่ะ ตีแบบไกลมาก แนะนำเลยนะครับแล้วก็ <coughs> ไม่ขาดง่ายด้วยนะ ศูนย์จุดสอง นะครับ ดีอ่ะดีดี เส้นหนึ่งริมม้วนหนึ่งนี่มันน่าจะหนึ่งร้อยเก้าบาทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ดีเลยอะคุ้ม ตีไกลด้วยสำคัญ ลื่น สีก็ไม่ค่อยลอกเลยนะ สีก็เนี่ย ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นที่ผมใช้เนี่ย ที่ราคาประมาณร้อยหลักร้อยเงี้ยปกติสีจะซีดไปแล้วนะแต่เนี้ยผมออกมาสามสี่ทริปแล้ว ยัง สียังชมพูอยู่เลย ดีเลยครับยี่ห้อนี้แบร์คิง แนะนำครับ นี่ผมตีสวนลมนะไปโคตรไกลอ่ะ และที่สำคัญผมใช้เหยื่อเนี่ยประมาณ โอ้ยอะไรวะเนี่ย ประมาณเบอร์ หนึ่งจุดเก้าอย่างเงี้ยถ้าเป็น pencil จะเป็น หนึ่งจุดเก้า กรัมอะไรเงี้ย ถ้าเป็น spoon ก็จะเป็น สองกรัมสามกรัมเงี้ยครับ ตีสบายเลย ไปลองหาใช้ดูนะ ไปดู เฮ้ยถอยหลังถอยหลัง ถอยหลังถอยหลัง
เราเริ่มเราสงสัยเราควรไม่อยู่ใกล้กัน
<laughs> เฮ้ยกำลังกดถ่ายให้ มันซ้ำมันกัดสองทีแล้วอย่างว่า
จะถึงไหมเนี่ย
<laughs> ฮะ ตัวเล็กตัวเล็ก โอ้โหมีโดดโชว์ด้วย ไปปลาสนาก
ยัง
จริงด้วย ปลาสนาก
ปรับปรับแล้ว
ไม่หมดไม่มีหมด ไม่มีหมด ดูแม่งดินไม่มีหมดอ่ะแรงโคตรดี ฮึบ โหยใหญ่อยู่
อ๋อเราไปไปเข้าตรงนั้นนะ บังเอิญเกี่ยวเหรอเนี่ย
มัน มันเกาะนะ
มีบังเอิญเกาะ
เฮ้ยมันอยู่แถวนี้แหละ โอ้โหกว่าจะได้แต้มที่สอง
นี่แต้มสักแต้มยังไม่ได้เลยครับเนี่ยพอจะได้ก็หลุดซะงั้น
เนี่ยปลาสนาก ใส่จิ๋วใส่จิ๋ว ปลาพวกนี้มันอยู่เป็นฝูงนะ มันกัดหลายทีแล้ว <laughs> มันไม่โดนเฉยๆ มันต้องมีอีก
สูตรของเราหรือเปล่า
อุ้ย เฮ้ยนี่ไงคลื่นปลาวิ่ง
แล้วเกาะไปกินกลางมาก
เร็วๆอีก
แทบไม่รู้สึกอะ
โอ้เกาะซ้ำหาเลย <laughs> เดินเยอะครับ
เดินแทบไม่รู้สึกอะ ปลานี่นะมันกินดีอ่ะ
ตัวแรก
ดู
ส่วนของผมนู่นกิ่งไม้
คนน่ารักอะ ชืบ
เอ้
เอ้
ย
ย
ไม่แห้วครับไม่แห้ว นะเหยี่ยหมานด้วย
อืมอย่ามาเลย
หมานตัวแรก
เออแต่นาย
ปลาหางเดือง โอ้เดินไปสักไกลนะ ไม่อายทอดเหรอวะ
อันนี้หมายถึง
ฮะ
หมายถึง
ไม่อายทอดเหรอ จะเอาตัวขนาดนี้ไปทอดนะ เริ่มมันแล้วตรงนี้
ตัวเล็กมันอาจจะแซบก็ได้นะครับ
เอาด้วยเหรอ
เอาเผื่อมันเผื่อเอาไปไปโจทย์ไว้ไง
เอาไป
แล้วค่อยปล่อยก็ได้
กูได้แล้วเนอะเลย เอากัดเฉย ดู แล้วระหว่างที่เก็บปลาให้น้องครับ กัดอีกแล้วโอ้ปลาสน่าอีกแล้วเนี่ย
ฝูงมันอยู่แถวๆนี้นะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยมันอยู่ปลายก้อนหินนะ กดมาแล้วครับสนาตัวที่สอง เออกัดบทจะกัดก็แบบ <laughs> เดินมาตั้งไกลแล้วเพิ่งเจอฝูง เฮ้ยอย่าเดินไปใกล้ดิ เนี่ยคนก็เล่นน้ำอยู่ตรงนี้ครับเราก็ยืนตกอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ เมื่อกี้เดินไปสักไกลนะไม่เจอตัวนะ แต่บทจะเจอเนี่ยตอนเดินกลับมาเนี่ยเจอใกล้ๆเลย น้องดาร์ดก็โดนไปแล้วนะครับ ตัวเบลเลอร์นะครับ
เสียใจอ่ะ
อย่าโชว์สองนิ้วดิ
ไปเอาตัวที่อยู่บ้านอาจารย์ดีกว่าใหญ่กว่าเยอะเลย
อยู่ตรงนี้ใหม่โคตรสวย น้ำโคตรดีอ่ะ ไม้สวยแต่ไม่มีปลา อืมมาอย่างดี ตรงนู้นนะครับเป็น อ่าแก่งมี่นะครับ ตรงที่เรายืนอยู่ก็คือแก่งโตนครับ จะอยู่ใกล้ๆกันครับ เดินไปเดินมาหากันได้ เอ้ยกัดใกล้ๆเลย เป้าหลุด นี่ ตัวเล็กๆนะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย เมื่อกี้หลุดซะงั้น เดี๋ยวไปเปลี่ยน ดัด ปลาเข็ม เป็นตัวร้ายเลยตัวเนี้ย ผมอ้าปากรองับมือผมเลย นั่น เคยได้แผลกับมันมาหลายครั้งแล้วนะครับ โอ้โห ยังเหม็น ตียากนะไซแคส เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ กะระยะโคตรยากเลย เรียบร้อย เรียบร้อยนี่ไม่ใช่โดนปลานะ มาแล้วปลาทอดเราผลงานวันนี้ นี่แม่ครัวเรา
มันยังไม่ตายไม่ใช่นะ สดมาก
หนึ่งสองสาม สี่ห้าตัว
คนละตัวพอดีเลย ใครใครอายุน้อยสุดใครใครตกได้ตัวไหนใครอายุน้อย โอ้ยพี่ดาวพี่เห็นแล้วนะ ไม่ว่าคนอายุน้อยสุด
น้องหยกชิม
แสดงว่า ป๊าป๊าอยู่ต้องตัวนี้ไอตัวนี้เห็นไหมเนี่ย ตามอายุ กวบ กวบ กรอบเลย
อร่อยก็บอกแล้วว่าอร่อย
อร่อย
นี้จบทริปนี้ด้วยปลาทอด
ไม่ ต้องกินนะคะสดๆมันอร่อยมาก
เนี่ยน้องหยกชิมดูพี่ไม่รักพี่ไม่ให้นะเนี่ย
ให้ในห้องรักมาก
รักมาก
ความรักที่พี่มีให้หนู ครีบปลา ไม่ใช่หางนะครีบปลา
นะครับทริปของเราวันนี้ก็เนี่ยแหละครับเป้าหมายเราคือปลาทอดแล้วเราก็ได้กิน นะครับกับไม้ แก่งแก่งโตนแก่งโตน น่าเราน่าจะมี ซุ้มเดียวนะที่มีปลากิน